สวัสดีครับ มื้อนี้เต้นรถโชคสุรพงษ์มีรถเข้ามาใหม่นะครับแล้วมานำเสนอขายลูกค้า รถมือสองครับผม เป็นรถน้อยครับ รถ ช่วงสั้นยาว3เมตร20เป็น MR เครื่อง130แรงครับ น็อตกระทะหาโตครับผม น็อตล้อหาโต เป็นรถสั้นยาว3เมตร20นะครับเด้อ ท่านใดสนใจสิเอาไปแล่นในธุรกิจ ครอบครัวหรือว่าแล่น ของใส่ของสอยน้ำมันขายน้ำมัน มื้อนี้ เต้นรถโชคสุรพงษ์กับพี่ รถเข้ามาใหม่มานำเสนอขายครับผมรถคันนี้สวยมากครับ หัวบางคัสซี่สวยครับ มีสีกระบะเลยนะครับเพชรไหมครับผมสีหัวบ่ได้แตะต้องครับ สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับเบอร์โทรที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอ รถคันนี้เป็นเครื่อง130แรงจดทะเบียนปี56รุ่น NMR หาเกียร์นะครับเด้อบ่เป็น6เกียร์ เป็นรถสันยาว3เมตรครับเครื่องดีคัสซี่สวยครับผมเครื่องไม่หัวตะแลนได้104,000กิโลครับผม เป็นรถจดทะเบียนปี56ส่วนราคานั่นผมเปิดไว้อยู่590,000 บาทนะครับเด้อต่อรองได้ครับผม ภายในสวยแอร์เย็นครับ ภายในนี่ยังบ่ทันมองไหนชำรุดบ่มีผุพังครับ ฝ้าเพดานสะอาดครับผมสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับเป็นรถโชคสุรพงษ์ ปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนะครับเด้อ สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผมรถหัวเดิมครับรับประกันความเดิมนี่เพจมาจากโรงงานนั่งอยู่ครับ สวยมากครับรถคันนี้ท่านใดเอาไปใส่แล่นพวก จิบช็อปน้อยๆก็สนใจเอาไปแล่นได้ครับรถตัวนี้เป็นยาง6เซนนะครับนะเป็นยาง6เซนกระทะน็อตหาลู่นะครับสนใจก็โทรมาทักมา เป็นรถโชคสุรพงษ์ขอนแก่นพิกัดอยู่บ้านหนองหญ้าแพรกนะครับเด้อ พิกัดรถอยู่จังหวัดขอนแก่นบ้านหนองหญ้าแพรกครับผมส่วนราคาน่ะคือเปิดไว้อยู่590,000 บาทครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับเป็นรถโชคสุรพงษ์นะครับเด้อของเขาหน่อยแต่100%ครับสนใจก็โทรมาทักมาได้อยู่นี่มีแต่รถจดห่างเบิดนะครับเด้อผมมีรถจดประกอบครับผม รถสวยครับ เอาไปไม่ได้เห็นหนังครับไปโอนก่อนทำรับแรกเอาไปโอนอย่างเดียวโอนแล้วคะแนนใช้งานได้เลยครับผม เอาไปเลยก็สิ ได้กราบว่า มิตรหมอแคนแฟนรถมือสองนะครับเด้อปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นก็สิได้กราบลาสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับเด้อสวัสดีครับ